ทำไมยังไม่ลงไปอีกเนี่ย
พี่กวางนัชชาเป็นโรคมือเท้าปาก
ฮะไหนป้ากวางดูสิอุ้ยตัวร้อนจริงๆด้วยนี่
ป้ากวางมีจุดขึ้นเต็มมือหนูเลยค่ะ ป้ากวางแล้วรีบไปส่งหนูแล้วหนูอยากไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ยนัชชา นี่มันยังไม่สายหรอกนะอยู่ใกล้แค่นี้เอง จะไปทำไมตั้งแต่เช้าฮะ
ไม่เอาหนูจะไปแล้วหนูอยากไปโรงเรียนหลายวัน
หนูอยากไปโรงเรียน รู้แล้วว่าอยากไปนี่ไม่ต้องเร่งนี่ป้ากวางรีบไม่ทันเดี๋ยวไปเอารถออกมาก่อนนี่ แล้วป้ากวางจะคอยดูนะ ว่าหนูจะอยากไปโรงเรียนแบบเนี้ยทุกวันจริงหรือเปล่านะ
จริง
จริงเหรอ
จริงแบบจริงเลย
เออจะคอยดูไปเดี๋ยวรีบไปเอารถมาก่อนนะป้า โอ๊ยนัชชา นี่มันสายแล้วทำไมไม่ลงมาอีกเนี่ยป้ากวางรอที่รถตั้งนานแล้ว
นัชชานัชชา
โอ๊ยสา อะไรทำไมมานอนอยู่อย่างนี้นี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ตื่นแล้ว อุ้ยดูสิพี่กวางกว่าจะปลุกได้นะอาบน้ำแปรงฟันเสร็จกว่าจะแต่งตัวเสร็จแล้วก็มานอนนี้ไม่ยอมไปโรงเรียนร้องไห้
อ้าว
งี่เง่ามากเลยอะ
นัชชาไม่ไปโรงเรียนเหรอ นัชชานี่อย่ามาทำนิ่งนะนี่มันสายแล้วโอ้โห
เร็วๆนัชชาสายแล้ว
ไหนใครบอกอยากไปโรงเรียนบอกป้ากวางว่าอยากไปโรงเรียนทุกวันอะไรนั่นน่ะฮะดูสิเนี่ยผ่านไปไม่นานตอนนี้ไม่อยากไปแล้วเหรอแม่นิ่งไปเลยดูแบกขึ้นรถเลยดีไหม
นัชชา
ไปสา
ตื่นเร็วไปโรงเรียนสายแล้วเร็ว
เร็ว ไปโรงเรียนดูแกล้งหลับอีกนี่อุ้มไปเลยสาเธออุ้มไปเลยไปขึ้นรถเร็วเร็วเร็วสายแล้ว
ลุกเร็วสายแล้วเร็ว
เดี๋ยวพี่หิ้วกระเป๋าให้ตายนัชชาทำไมปัญหาเยอะแบบนี้เนี่ยโอ้ตายไปถึงโรงเรียนอย่าร้องไห้นะ เอาเข้ามา ไปกลับถึงบ้านก็สวัสดีแม่ด้วย
กลับมาแล้วเป็นไงบ้างคะพี่กวางสวัสดีค่ะลูก
โอ้ยนั่งบ่นมาตลอดทางในรถบอกว่าป้ากวางนี่จะถึงวันหยุดหรือยังหนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้วเมื่อไหร่จะวันหยุดนี่มันยังไม่วันหยุดยังไม่ปิดเทอมถามว่าเมื่อไหร่หนูจะได้หยุดนั่งฮะ
ไหน เอานั่งลงเร็ว ทำไมถึงไม่อยากไปโรงเรียนคะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่อยากไปโรงเรียนแล้วอ่ะเอ้า
หนูคิดถึงแม่
โอ้
ทำไม
จะอ้อนแม่ขึ้นมาคิดถึงทำไมนี่แม่ก็อยู่เนี่ยกลับมาก็เจอแล้วอ่ะ
คิดถึงไหนไหนไหนบอกสิคิดถึงแม่ทำไมคะ
ไปโรงเรียนน่ะแม่ก็ไม่เตรียมข้าวให้เพราะว่านั้นมันโรงเรียนมันไม่ใช่บ้าน
ก็ใช่ไงก็โรงเรียนเขาเตรียมข้าวให้แม่จะเตรียมข้าวไปให้ได้ยังไงล่ะกลับมาหนูก็เจอแล้วนี่แล้วครูบอกว่าหนูร้องไห้ทุกตื่นนอนเลย
ใช่ ร้องไห้ทำไมคะ
ร้องทำไมอะลูก
ก็กลัวแม่จะมารับตอนกลางคืนน่ะ
อุ้ยใครเขาจะไปรับกลางคืนนี่นัชชาอ้างไปเรื่อยไม่เห็นเหมือนตอนเปิดเทอมใหม่ๆนะโอ้โหเดือนแรกนี่เป็นยังไงเร่งประกวางยิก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 ให้ไปส่งแต่เช้าตู่แล้วตอนนี้เป็นยังไงกว่าจะงัดออกมาโอ้ย
ใช่
เพราะหนูไม่อยากไป
นัชชา โอ้ยเป็นเด็กยังต้องขยันไปโรงเรียนรู้ไหม
ไป
แล้วก็ไม่ต้องร้องไห้แล้ว
ไม่ร้องไห้ได้ไหม
สานี่พี่เห็นในไลน์กรุ๊ปอ่ะครูก็เขียนมาเรื่องมือเท้าปากอ่ะเขาบอกว่าช่วงนี้นะมันหน้าฝนไงมันก็จะมีโรคมือเท้าปากใช่ไหมระบาดในหมู่เด็กๆเนี่ยเด็กอนุบาลแบบนี้ฉะนั้นเนี่ยให้คอยเฝ้าตรวจดูเลยและคอยให้อ้าปากดูมีตุ่มไหมดูมือดูเท้ามีเม็ดขึ้นไหมเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นอ่ะมันจะต้องหยุดเรียน หยุดหลายวันเลยไม่งั้นน่ะเดี๋ยวจะไปติดเพื่อน
ป้ากงป้ากงคะโรคมือเท้าปากมันเป็นยังไงคะ
ฮะ โรคมือเท้าปากเหรอมันก็กำลังระบาดในหมู่เด็กๆนะเวลาฝนตกแบบเนี้ยเด็กมักจะเป็นเวลาเป็นใช่ไหมเด็กๆก็จะมีตุ่มขึ้นตามมือตามเท้าอย่างนี้แล้วก็จะเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนแล้วเวลาเป็นเนี่ยนะอ่ะไม่ใช่ง่วงอ่ะอันนี้ง่วงนะถ้าเวลาเป็นเนี่ยเราจะต้องหยุดโรงเรียน
ถ้าเราเป็นโรคมือเท้าปากเราก็หยุดเรียนแล้วก็ไม่ต้องไปเรียนแล้วสิ
นี่พี่สาต้องคอยเฝ้าดูดีๆนะตอนเด็กๆนะพี่พิมพ์ก็คอยเป็นนะนัชชารู้ป่ะถ้าเป็นเราต้องหยุดเรียนนะเดี๋ยวเราไปติดเพื่อน
ค่ะ
The next day.
สา เอ้าทำไมยังไม่ลงไปอีกเนี่ย
พี่กวางนัชชาเป็นโรคมือเท้าปาก
ฮะอุ้ยนี่ทำไมเธอถึงว่านัชชาเป็นมือเท้าปากอะ
อ๋อ มีไข้ตัวร้อนแล้วก็มีตุ่มขึ้นในมือค่ะ
ไหนป้ากวางดูสิอุ้ยตัวร้อนจริงๆด้วยนี่ ปวดหัวไหมลูก
ว้าวกลัว ตัวจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยปวดหัวจะตายอยู่แล้วเหรออุ้ยเอ๊ะเดี๋ยวนะ สา ทำไมตัวร้อนหัวร้อน แขนไม่เห็นร้อนเลย เดี๋ยว ขาก็เย็น ตัวก็เย็นไม่เห็นจะร้อนเลยร้อนแต่หัวแบบนี้มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะไหนขอดูจุดที่มือสิ
ป้ากวงมีจุดขึ้นเต็มมือหนูเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 11 11ป้ากวงคะหนูไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะหนูต้องหยุดกี่วันเหรอคะ
ไหน หยุดกี่วันเหรอป้ากวางดูตุ่มก่อนนะ นี่แม่เธอดูสิตุ่มลูกเธอเนี่ยลบได้ด้วย
คือจริงด้วย
นี่มันตุ่มที่ไหนล่ะเนี่ยมันสีชัดๆเลยเนี่ยมันลบได้ด้วยอะนัชชา
อุ้ยพี่กวางแต่ตัวนัชชามันร้อนจริงนะคะ
นี่หัวร้อนอย่างเดียวตัวไม่ร้อนแบบเนี้ยใช้วิธีไหนบอกมานะ
ป้ากวงจับได้แล้วเหรอ เรื่องมันมีอยู่ว่า เอาได้เป่าผมนี่กลัวหัวจะได้ละหลานขี่จะได้หยุด ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยต่อไปก็เติมอยู่ที่มือ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
นั่นไงนั่นไงนี่ไม่อยากไปโรงเรียนถึงขั้นแกล้งทำเป็นป่วยเป็นมือเท้าปากเลยเหรอดูสินี่เอาไดร์เป่าผมไปเป่าหัวแล้วยังเอาสีมาจุดมืออีกลุกเดี๋ยวนี้แต่งตัวไปโรงเรียนเลยเร็วๆไม่ต้องเลยนี่ไปเร็วไปให้แม่แต่งตัวเดี๋ยวนี้ดูโอ้โหไม่ต้องมาทำตัวอ่อนตัวสาธุดูลูกตัวเอาเร็วเร็วไป
แต่งตัวเร็ว ไปนะชาไปแต่งตัวไปโรงเรียนเร็ว
โอ้ยใครไลน์มาอีกนี่อ้าวสาครูประจำชั้นนัชชาไลน์มา
ไปเร็ว ไปเร็วไปแต่งตัว
อุ้ย
ไลน์มาว่า
มีเด็กในห้องนัชชาเป็นมือเท้าปากเกิน5คนต้องปิดชั้นเรียนอ้าวนัชชาไม่ต้องไปโรงเรียนอาทิตย์หนึ่ง
เย้ เย้
อ้าว
เย้ เย้ในที่สุดก็ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วเย้ เย้ เย้